ข้อต่อไปเนี่ยคุณป๋องถ้าคุณตอบไม่ได้คุณจะต้องเลิกหากินกับผีจริงๆ
คืออะไร
ปกติแล้วคุณฟังเรื่องผีคุณติดตามเรื่องผีเนี่ย
จ้ะ
ที่เกิดขึ้นบนรถเนี่ยมันจะมีลางบอกเหตุอะไรก่อนไหม
มันก็อาจจะมีเช่น สมมุติว่าขับขับไปแล้วก็เห็นมีคนเคยยังมีคนเรื่องเล่าว่าเห็นคนเนี้ยอยู่ข้างถนนแล้วขับขับไปก็เห็นคนเดิมอยู่เงี้ย
อืม
เหมือนเห็นอยู่สองสามครั้งก่อนจะเกิดอุบัติเหตุหรือแม้
เหมือนกับมีเขามาบอก
อ่าเหมือนเขามาส่งสัญญาณบอกหรือบางทีก็มีสัตว์เช่นอ่ะแมวหมาตัดหน้ารถอะไรอย่างเงี้ย
ในรถล่ะถ้าสมมติรถคันนี้จะเกิดอุบัติเหตุหรือแบบว่ามีของคนตายอยู่บ้างล่ะมีกระจกแตกบ้างอันนี้มันจะเป็นสัญญาณบอกเหตุไหมที่
ใช่ก็มีแบบว่ากระจกกระจกแตกบ้าง
เรื่องเล่าเขาจะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
safety belt ขาดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเคยมีเหตุการณ์อย่างนั้น
มีแล้วก็หลังจากก็เกิดอุบัติเหตุ
เรื่องเล่าที่คุณเคยเจอหลอนที่สุดเนี่ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ที่สุด เขาเอาอะไรวางไว้บนรถ
เอาอะไรวางเหรอ
หรือมีรางอะไรในรถเกิดเหตุ
เคยมีเรื่องพระ ที่เอาไว้ตรงหน้ารถอ่ะแล้วพระหล่น
อ๋อ
เหมือนเขาตั้งไว้ไม่ดีหรือไงแล้วพอพระหล่นเสร็จหลังจากนั้นเขาเกิดอุบัติเหตุใหญ่ แล้วก็คนในรถก็ก็ก็เสียชีวิตแต่ตัวเขาอะรอด
อ๋อเหรอ
แต่ว่าญาติเหมือนพี่น้องเขาในเรื่องเล่าเหมือนพี่น้องเขาเสียอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละคือคำถามของข้อนี้และข้อนี้คือสามคะแนนฮะ
เอาเหรอ
โอ
อืม
้
พี่ช้างฮะเขาบอกว่าตามฮวงจุ้ยเนี่ย ในรถนี่ก็ถือเป็นฮวงจุ้ย
จริงๆเนี่ยสภาพแวดล้อมเราเนี่ยเป็นฮวงจุ้ยหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านนะครับคือที่ทำงานอะไรก็ตามที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่นั้นเนี่ยมันก็จะมีศาสตร์ในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณร่วมเช็คไปกับเราถ้ามีสิ่งนี้ในรถ อาจดับคาที่ไม่รู้ตัวฮะ
เฮ้ย จริงเหรอ
คุณต้องได้เปรียบเรามีสามคำตอบให้คุณเลือก
นั่นก็คือ
หนึ่งพวงมาลัยแห้งบนรถคุณมีไหมป๋อง
ไม่ไม่มีครับผมผมไม่ไม่ไม่ค่อยมี
ไม่เอาออกสองกระจกแตกราว
เออ
หรือมีสิ่งของคนตายที่ตายไปแล้วอะอยู่บนรถสามสิ่งนี้ฮะ สิ่งไหนที่ไม่ควรอยู่บนรถอาจจะดับคาที่ไม่รู้ตัวเราเริ่มจากพี่แท่งก่อนเลยฮะ
โอ้ยว่าจะลอกคนอื่นซะหน่อย
<laughs> เฮ้ยนี่ไม่ยากเพื่อนไม่ยากหรอกไม่ยากมั้ง
ไม่ไม่แต่ว่า พวงมาลัยแห้งเนี่ยมันก็เห็นบ่อยๆนะแต่ว่าไม่ค่อยมีอุบัติเหตุขนาดนั้นเพราะว่าคนลืมเยอะไม่งั้นอุบัติเหตุคงเยอะกว่านี้
ถูก
อืม
แต่คราวนี้ลังเลสองอันนี้ละ
นะ
ไอ้กระจกแตกร้าวมันก็นะเป็นเรื่องของ
ความเชื่อ
อืมไม่ดีอยู่แล้วอ่ะแต่คราวนี้มันมีสิ่งของคนตายอยู่บนรถเนี่ยก็ก็น่าสนใจน้ำหนักดีผมขอเลือกสิ่งของคนตายแล้วกันครับ
สิ่งของคนตายพี่ป๋องจากสามสิ่งเนี้ยพวงมาลัยแห้งกระจกร้าว
ครับ
สิ่งของคนตายถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกอะไร
ถ้าเป็นพี่พี่เลือกกระจกแตกร้าว
โอเคพี่ป๋องเลือกกระจกแตกร้าวคุณโจ๊กครับเป็นชั้นชั้นก๊อปปี้คุณป๋อง
ทั้งสามอย่างเนี้ยจริงๆไม่ดีหมดเลยนะครับ แต่ผมว่าสิ่งของคนตายเนี่ยเป็นตัวหลอก เพราะมันน่ากลัวเกิน มันไม่ดีทั้งหมดแต่ผมเลือกกระจกเหมือนกัน เพราะว่ากระจกร้าวเนี่ยมันเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่อัปมงคลที่สุด
เพราะฉะนั้นเรามาฟังคำเฉลยแล้วกัน
มีคนถูกไหมครับ
มี
ถ้าโจ๊กถูกแล้วโจ๊กชนะจะได้เงินเพิ่มถูกไหมครับ
ถูก
คราวนี้เงินรางวัลจะได้เป็นหมื่นๆเลยนะโจ๊ก อะไร
เหยียบแสน
โจ๊กแกจะสละสิทธิ์ให้ป๋องไหม
เหยียบแสนเลยเหรอ
เหยียบแสนเลยดูสปอนเซอร์เราดิสปอนเซอร์
จริง ถ้าสมมติแก
เฮ้ย
เจ้าใหญ่ขนาดนี้
จับได้นี่คือแกได้เงินเลยนะแล้วเงินสดเลยนะ
เงินสดเหยียบแสนไอ้โจ๊กเอ้ยเงินสดเหยียบแสน
ยังไม่ได้เลย กลัวเมียไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไม่ตายเพราะกระจกร้าวตายเพราะเพื่อนนี่แหละ
สิ่งไหนครับที่อยู่ในรถแล้วอาจดับคาที่ไม่รู้ตัว
คำตอบก็คือ กระจกแตกร้าวครับ
เฮ้ยเฮ้ยโจ๊กโจ๊กชนะไอ้โจ๊กดีใจด้วย นี่โจ๊กชนะได้เงินสดได้เงินสดได้เงินสด
ต้องไปเล่นเกมก่อน
ใช่ไหมคุณมาดามใช่ไหมเงินสดเนาะ
เงินสด โจ๊กบอกลูกบอกเมียหน่อยว่าเดี๋ยวขอให้ลูกเมียเป็นกำลังใจให้โจ๊กได้เงินแสน
ครับเดี๋ยวกลับเอาไปให้หมดเลยนะ เยอะ
ทำไมหน้าตาโจ๊กถอดสีขนาดนั้น
แต่ว่า
อยากตกรอบไหม
เอ๊ะเห็นมีจะทำทำบุญกันส่วนหนึ่งหรือเปล่า
อ้าวเฉลย
แต่เดี๋ยวก่อน
ชนะแล้วกระจก
กระจกแตกร้าวนะครับ
เพราะอะไรฮะกระจกแตก
ร้าว
คือคือจริงๆเนี่ยกระจกร้าวมันเป็นรางที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แค่ที่รถอย่างเดียวนะที่บ้านก็เหมือนกัน
แล้วมันเป็นสัญญาณบอกเหตุ อืม
ที่
นะครับดังนั้นเนี่ยการมีกระจกที่ร้าวเนี่ยมันก็เป็นเหมือนรางบอกเหตุและจริงๆในทางวิทยาศาสตร์มันก็อันตรายด้วยนะรถยนต์เราถ้ามีกระจกที่มันร้าวๆอยู่เนี่ยบางทีอุณหภูมิเปลี่ยนเยอะๆมันอาจพร้อมที่จะแตกหรือว่า
อืม
ระเบิดขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยใครที่รถมีกระจกแตกร้าวไม่ว่าจะเป็นกระจกบานหน้าหรือกระจกอะไรก็ตามผมว่ารีบเอาไปซ่อมไป
อืม
service ซะนะครับจะดีกว่าครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณป๋อมมาเป็นกำลังใจให้คุณโจ๊กหน่อยนะฮะ
ได้เลยครับอยากเขาได้เงินแสนครับ
อ๋อ
เงินสดด้วยครับ พี่แท่ง ดีใจกับน้องหน่อย
เดี๋ยวช่วงหน้าพักกันสักครู่เดี๋ยวพวกเรามาเป็นกำลังใจกับโจ๊กโซคูล
เย้
ความสนุกยังมีอย่างต่อเนื่อง ช่วงหน้ามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า คุณโจ๊กจะคว้าเงินรางวัลในเซียมซียักษ์กลับไปฝากศรีภรรยาได้เท่าไหร่ และเคล็ดเกร็ดมงคลจะพาไปขอโชคก้อนโตที่อนุสาวรีย์หมูกันค่ะ
จิ้งจกทัก